ณิชาปล่อยภาพเซ็กซี่เบาๆทำใจสั่นไหว โตโน่ไม่หวงแต่มาคุมเองเลย ณิชาทริปทะเลเซ็กซี่เบาๆทำใจสั่นไหว โตโน่ไม่คอมเมนต์แต่คุมเข้มถึงบนเรือเลยทีเดียว น่ารักและเซ็กซี่ขึ้นเรื่อยๆสำหรับนางเอกสาว ณิชาณัฏฐณิชาที่ตอนนี้งานก็รุ่งเรืองความรักก็สดใส เพราะล่าสุด ณิชาและโตโน่ได้เกี่ยวก้อยกันไปทริปทะเลกันทั้งสองครอบครัว เรียกว่าเป็นทริปแห่งความสุขและอบอุ่นเป็นที่สุด นอกจากจะเป็นทริปสีสันหรรษาของทั้งสองครอบครัวแล้ว ยังเป็นทริปที่ณิชาขอปล่อยช็อตเด็ดเซ็กซี่เบาๆ กับชุดวันพีซสีขาวสดใส สาดความขาวของผิวสู้กับแสงแดด บอกเลยว่าภาพน่ารักน่ารักโพสท่าเลิศเลิศนั้นได้คะแนนเต็มสิบไปเลย งานนี้ไม่มีใครหวงเพราะหวานใจ โตโน่เป็นคนยืนอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ และนี่ก็เป็นรายละเอียดคลิปข่าวที่นำมาอัปเดตในวันนี้นะคะ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ